สวัสดีครับ พบกับผมร้านล่ำซำพรีเมียมไบค์นะครับ วันนี้เรามี X-Max ทีเด็ดเข้าใหม่อีกคันนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าซื้อให้ทันนะครับคันนี้ซื้อให้ทันนะครับ ของแต่งนะครับ สังเกตเลยนะครับ จุดเด่นของคันนี้ก็คือคาร์บอนนะครับ ที่ใช้คำว่า full คาร์บอนได้เปลืองมากนะครับคันคันนี้นะครับ ชุดหน้าบังโกลนนะครับ ชิ้น Z นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นเขียบก็เป็นคาร์บอนนะครับ คันนี้เจ้าของนี่บ้าจริงครับทำคาร์บอนทั้งคันเลยจริงๆนะครับ ชุดบนนะครับเป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับ รถคันนี้เป็นรถเครื่องเดิมนะครับ ท้ายคาร์บอนคาร์บอนนี่เบิกใหม่ทั้งคันก็จะน่าจะมีร่วม สามหมื่นแล้วนะครับ หรืออาจจะแพงกว่านั้นนะครับอ่าแล้วก็คันนี้ของแต่งก็จะมีเป็นนะครับไล่น็อตเลสนะคมทั้งคัน ใช้คำว่าทั้งคันเลยนะครับน็อตเลสทั้งคันเลย แล้วก็ปั๊มหน้าหลังก็เป็นปั๊มแต่งนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลย จานก็ได้เป็นจานแต่งหน้าและหลังเลยนะครับ ท่อเราเบิกใหม่ให้นะครับสวยๆเลยนะครับ โช้คหลังก็เปลี่ยนให้ตัวตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับหม้อกรองก็เป็นคาร์บอนนะครับ หม้อกรองก็เป็นคาร์บอน แล้วก็รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ โหลดจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ ล้อนะครับเป็นสีเอฟเฟกนะครับ ล้อเป็นสีเอฟเฟกนะครับ ลูกค้าจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์เรามีบริการทั่วประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ สตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ ทีเดียวติดเลยนะครับ คันนี้ออกรถศูนย์บาทนะครับ ขอลูกค้าเครดิตดีนะครับ เงินเดือนหมื่นสองอายุงานหกเดือนนะครับ ออกรถศูนย์บาทเลยครับสำหรับคันนี้นะครับผม มีบริการทั่วประเทศไทยนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook ล่ำซำพรีเมียมไบค์หรือว่าที่ ไลน์ ล่ำซำแปดแปดแปด ติดต่อเบอร์โทรก็ที่ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง สาม สาม สอง หก แปด นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม คันนี้เปิดราคาไว้เล้าๆเลยนะครับ เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ยังไงก็สนใจคันนี้ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ รับประกันรถสวยตรงปกตามรูปแน่นอนครับ อันนี้รีวิวกันแบบเรียวๆเลยให้ดูเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม สนใจคันนี้หรือคันอื่นๆในร้านติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ